Exophiala จะมีโอกาสเข้าไปในแผลเล็กๆแบบนี้ และเกิดการอักเสบ และถ้าโชคร้ายก็เข้าไปในกระแสเลือดวิ่งไปทั่วร่างกายและอาจจะเข้าไปที่สมองทำให้เสียชีวิตได้
สวัสดีครับฟูจิครับภัยเงียบที่แอบแฝงอยู่ในบ้านของเราคุณรู้จักราดำไหมหรือเรียกอย่างว่า Exophiala ซึ่งมีพิษร้ายแรงมากไปทำความรู้จักกับมันเราจะได้กำจัดมันเพื่อความปลอดภัยอย่าให้มันเข้ากระแสเลือด
เชื้อราดำที่อยู่ตามผนังห้องน้ำอยู่ตามขอบประตู
ญี่ปุ่นเรียกว่าคุโรคาบิหรือภาษาไทยเรียกว่าราดำ
นี่คือเชื้อราที่มีพิษร้ายแรงภาษาอังกฤษเรียกว่า Exophiala หรือราดำถ้าคุณมีแผลเช่นปลายนิ้วแบบนี้ Exophiala จะมีโอกาสเข้าไปในแผลเล็กๆแบบนี้และเกิดการอักเสบและถ้าโชคร้ายก็เข้าไปในกระแสเลือดวิ่งไปทั่วร่างกายและอาจจะเข้าไปที่สมองทำให้เสียชีวิตได้
ดังนั้นเราควรทำความสะอาดกำจัดเชื้อราอาจจะอยู่ที่ผนังห้องนอนหรือผนังห้องน้ำคำถามมีอยู่ว่าถ้าเราทำความสะอาดผิดอาจจะทำให้เชื้อราฟุ้งกระจายมากขึ้นกว่าเดิมก็ได้ครับ
และถ้าคุณใช้สบู่ขัดแบบนี้จะทำให้เชื้อราเพิ่มขึ้นครับวิธีการขัดแบบนี้จะทำให้สปอร์กระจายเพิ่มขึ้นฟุ้งขึ้นแบบนี้อันตรายครับและจะทำให้เชื้อรากระจายเพิ่มไปที่อื่นๆทำให้กำแพงรอบบ้านของคุณมีเชื้อราเพิ่มขึ้นครับ
ไอ้ยาทั้งนั้นที่เราทำความสะอาดกลับกลายเป็นว่าทำให้เชื้อราเพิ่มขึ้นแพร่พันธุ์มากขึ้นกว่าเดิมซะอีก
นี่คือแปรงและนี่คือเชื้อราถ้าคุณขัดแรงๆพื้นผิวก็จะเป็นรอยตอนแรกก็เหมือนกับเชื้อราจะหายไปมันจะกลับขึ้นมาเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมครับเนื่องจากรากของมันยังเหลืออยู่ลึกครับ
แล้วเราจะกำจัดเชื้อราอย่างไรล่ะในเมื่อเราขัดพื้นมันกลับกลายเป็นว่ามีเชื้อราเพิ่มขึ้นนึกว่ามันจะสะอาดแต่กลับกลายเป็นมีเชื้อราเพิ่มขึ้นไม่มีวิธีอื่นเลยเหรอ
ไอ้ราดำพวกนี้อันตรายต่อสุขภาพนะครับวิธีก็คือการใช้สเปรย์ฆ่าเชื้อราโดยเฉพาะฉีดมันลงไปฉีดมันลงไปแล้วใช้แรปขึงมันอย่างนี้ปล่อยไว้ประมาณ30นาทีและถ้าเป็นไปได้ให้ฉีดน้ำร้อนฝักบัวมีอุณหภูมิ50องศาลงที่กำแพงนี่คือการเจริญของเชื้อราถ้าคุณฉีดฝักบัวแบบนี้5วินาทีก็จะทำให้เชื้อราเติบโตขึ้นยาก
แล้วรู้ไหมครับว่าในห้องของเราเนี่ยส่วนไหนจะมีเชื้อรามากที่สุดถ้าไม่กำจัดส่วนนั้นจะทำให้เชื้อรากลับมาเร็วมากที่สุด
คุณรู้ไหมครับว่าจะต้องกำจัดเชื้อราตรงไหนทำให้เชื้อรากลับมายากที่สุดไม่งั้นคุณจะต้องทำความสะอาดอยู่ประจำเพราะเชื้อราจะกลับมาเร็วมากคำตอบคือเพดานห้องเพราะถ้ามีเชื้อราที่เพดานมันจะตกลงมาข้างล่างอย่างนี้ครับมีการทดลอง2กล่องระหว่างกล่องซ้ายกับกล่องขวากล่องซ้ายเลี้ยงเชื้อราไว้ตรงข้างล่างส่วนกล่องขวาเลี้ยงเชื้อราไว้ที่เพดานปล่อยไว้3อาทิตย์ปรากฏว่าฝั่งซ้ายเชื้อราเพิ่มนิดเดียวส่วนฝั่งขวาที่มีเชื้อราจากเพดานเพิ่มขึ้นมหาศาลดังนั้นเราควรจะทำความสะอาดเพดานโดยการใช้แอลกอฮอล์เช็ดและเอาผ้าที่เปียกแอลกอฮอล์นี้มาเช็ดเพดานแบบนี้ครับ
เรื่องเชื้อรายังไม่จบนะครับมันอาจจะเกิดที่หูก็ได้คุณเคยคันหูไหมครับอาจจะเกิดเชื้อราที่หูก็ได้ครับและไม่พอในกางเกงเวลาคุณซักไปตากเอามาใส่ใหม่มันก็ยังเหม็นอยู่ใช่ไหมครับนั่นก็คือเชื้อราเช่นกันครับวิธีการรักษาทำไงไหมฮะเอากางเกงมาต้มในอุณหภูมิประมาณ60องศาถ้าเกิน60องศาจะทำให้เชื้อราตายได้ก็จะทำให้ไม่เหม็นครับสรุปครับใช้แอลกอฮอล์เช็ดเพดานเพราะบนเพดานจะมีเชื้อราเยอะถ้าคุณเช็ดที่อื่นและไม่เช็ดเพดานจะทำให้เชื้อรามันตกลงมาแล้วมันจะเพิ่มขึ้นอุตส่าห์เช็ดรอบข้างแต่ก็ทำให้เชื้อราเพิ่มขึ้นได้ครับและกำจัดเชื้อราอย่าใช้แปรงเพราะมันจะให้ฟุ้งมากขึ้นเราจะกำจัดเชื้อราโดยการใช้น้ำยาชโลมตรงพื้นหรือตรงที่มีเชื้อราแล้วค่อยเช็ดออกครับเรื่องนี้สำคัญนะครับเพราะอาจจะทำให้เชื้อราเข้าไปในกระแสเลือดทำให้เราป่วยเป็นอันตรายต่อชีวิตเลยนะครับฝากแชร์เพื่อสุขภาพเพื่อนๆและความสุขของครอบครัวครับถ้าคุณคิดว่าคุณมีค่าจงใส่ใจกับสุขภาพครับแล้วเรื่องเชื้อรายังมีอีกนะครับจะมาเล่าให้ฟัง